โมงนะคะ ก็จะเป็นพิธีเปิดนะคะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะที่ได้รับเกียรติจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสองให้ความคิดว่าเป็นกิจกรรมร่วมกันนะคะให้ร่วม มือร่วมใจในการทำกิจกรรม
มาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ลูกเคยได้ยินประโยคนี้ไหมทำดีทำได้ทำทันที
พวกเรานักเรียนโรงเรียนวัดบางพลี ทำดีทำได้ทำทันที นักเรียนโรงเรียนวัดบางพลีทำดีทำได้ทำทันที
อ่าครูพี่จุ๊บเหมือนจะต้องมีท่าอะไรสักท่านะสองสาม นั่งอย่าง smart ทำสมาธิกำหนดลมหายใจหลับตาเบาๆครับ เจอแล้วค่ะชื่ออะไรเอ่ยแนะนำตัวเองนิดนึงชื่อลูกอมค่ะ โอ้ชื่อลูกอมน่ารักจัง รู้รู้สึกยังไงก่อนดูคลิปแล้วน้องรู้สึกยังไงคะเมื่อกี้ รู้สึกเศร้าทำไมถึงเศร้าอ่ะ
ทำไมลูกพี่ภูมิจากคลิปเลยลูกจากคลิปเลย เพราะสุนัขในชุมชนมันเยอะ
คือไม่สามารถลุกขึ้นมาเดินได้ นึกออกไหมเฮ้ยพ่อลุกขึ้นมาเดินไม่ได้อะพ่อไม่สามารถไปทำงานเลี้ยงดูลูกสาวคนนี้ได้ อยู่ข้างๆลูกไม่ยอมเข้าเส้นชัยลูกเพราะอะไรครับ
ตบตักตบตักตบมือตบตักตบมือตบตักตบตักเยี่ยมมากกับมือเองกันเลย ชื่อฟิวเหรอ
สารภาพค่ะแล้วก็การแต่งงาน ค่ะ
โครงงานคุณธรรมคืออะไรลูกงานคุณธรรมความดีเป็นแบบไหนคะ เป็นการทำกิจกรรมเดี่ยวหรือกลุ่ม ฮะ ถึงไม่ดีครับ
นกกระยางยืนสามขาอยู่กลางทุ่งนา นกกระยางยืนสามขาอยู่กลางทุ่งนา มองเห็นกุ้งหอยปูปลา มองเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วก็ป้าบป้าบป้าบแล้วก็ป้าบป้าบป้าบ
ปัญหาคาใจของกลุ่มเรามีปัญหาอะไรบ้างครับ
หนึ่งเพื่อนในห้องไม่สามัคคีกันสองสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวิชาดีสุวรรณ ชื่อเล่นใจพินป สามตัวแทนกลุ่มไมเมโลดี้เพื่อนจัดโต๊ะไม่เรียบร้อยสามทะเลาะวิวาทสี่ล้อชื่อพ่อแม่
สิบปัญหาของกลุ่มแคร์แบร์นะคะมีสมาชิกด้วยกันกี่คนคะ
สมาชิกสิบคนค่ะ
สิบคน
ชื่อกลุ่มว่าพลังมังกรครับ ไม่ ส่งการบ้านแต่งตัวไม่เรียบร้อย
เกลือวันนี้ผมมาเป็นตัวแทนของกลุ่มนักเลงมาในจอครับ
ทุกคนมีหัวใจอยู่ในมือสองดวงนะคะเราสามารถให้สองผลงานก็ได้หรือผลงานเดียวก็ได้